พี่คะที่เขาไปไหว้คือตรงนั้นใช่ไหมคะค่ะขอบคุณค่ะ เรามาถึง อนุสาวรีย์ ท้าวย่าโมนะคะทุกคน นี่เป็นทางผ่านที่เราจะไปกาฬสินธุ์กันนะคะ แต่ว่าไม่รู้ ไม่รู้ว่า เดี๋ยวพี่อ้อจะเข้าไปร้องเพลงให้ ย่าโมฟังนะคะทุกคน แล้วก็จะขอพรด้วยนะคะ นู่นค่ะ แต่ว่าพี่อ้อหาทางเข้าก่อนนะ อืมพี่อ้อมาถูกทางหรือเปล่า มาถูกทางหรือเปล่าไม่รู้นะคะ สงสัยจะมาผิดทาง แล้วพี่อ้อก็ พี่อ้อก็ไปทางโน้น เดี๋ยวพี่อ้อเอาดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะคะทุกคน พี่อ้อดีใจมากเลยนะคะทุกคน ที่ว่าได้มา ไหว้ย่าโมด้วยนะคะ อืมเขามีดอกไม้ธูปเทียนให้นะคะ แล้วแต่ใครจะบริจาค เดี๋ยวพี่อ้อก็จะร้องเพลงให้ย่าโมฟังด้วยนะคะ นี่คือคาถานะคะ บูชา คาถาบูชาสักการะท้าวสุรนารี หรือย่าโมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อขอไหว้แป๊บนึงนะคะ สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา แทบบาทย่าโม ที่ลานเติบโตเพราะพรแม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสานจากมิตรวงวานบ้านป่า เพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน เพราะความอยากดังอยากดีของลูก เหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไปเพราะคำยามหมิ่น บัดนี้หลานมากราบย่าแล้ว ความหวังเพลิดเพลวไม่สิ้น ศพหน้าจูบดินเบื้องบาทย่าตน คุณย่าโม เหมือนดังร่มโพธิ์ตะงาน คุ้มครองปกป้องโคราชมีอำนาจเหนือใจทุกคน เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมืองเรื่องรือสตรีวีรชนใครไหว้ใครบนได้ดังอธิษฐาน สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาแทบบาทยาโม แต่เล็กจนโตเห็นยาตระหงาน จะทุกข์จะจนสักแค่ไหนจะขอทนไป บ่ยัน จะอยู่อีสานเป็นหลานย่าโม เสียงไม่ดีก็ต้องขออภัยนะคะ สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาแทบบาทยาโม แต่เล็กจนโตเห็นยาตระหงาน จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน จะอยู่อีสานเป็นหลานย่าโม จบแล้วนะคะ นี่ก็เดินทางต่อไป จุดหมายกาฬสินธุ์นะคะทุกคน ถึงแล้วนะคะทุกคน กาฬสินธุ์นะคะ เหนื่อยมากเดินขึ้นมาดูสิคะทุกคน พี่อ้อเกือบไม่รอด ดูสิคะ ขายิ่งเป๋ๆอยู่ มาแวะตรงนี้ก่อนนะคะ เขื่อนลำปาว นี่น่าจะเป็นร้านอาหารนะคะ เหนื่อยมากทุกคน บรรยากาศดีมากนะคะ เพลงนะคะ เขื่อนลำปาว บรรยากาศดีมากเลยทุกคน เขื่อนกว้างมาก แฟนพี่อ้อก็พร้อมที่จะขี่แบบขึ้นทางนี้ไปแต่เขาไม่ให้เข้า